พี่สาวเอิร์ธนี่เข้าใจยากจัง เดี๋ยวอยากให้กลับ เดี๋ยวไม่อยากให้กลับ มิน่าป่านเนี้ยยังโสด อารมณ์แปรปรวนเวอร์
พูดยังกับตัวเองมีแฟน ตัวเองก็โสดไหม
มันไม่เหมือนกันไหมฉันโสดเพราะว่าฉันรักอิสระ
นี่จริงจังกันหน่อยดิ ดูดิ เอิร์ธเครียดอยู่นะ
อย่างเงี้ยก็ไม่น่าไปขัดใจเขาไหมครับ แค่กลับไปหาแม่บ่อยๆก็น่าจะพอนะ
หรือผมควรกลับไปอยู่บ้านดีครับ จะได้อยู่เป็นเพื่อนแม่ได้อะ
โอ้โห บ้านมึงกับที่ทำงานอยู่กันคนละฟากเมือง แล้วมึงจะเดินทางยังไง
ตอนแรกๆแม่งอาจจะยากหน่อย แต่ไปเรื่อยๆก็คงชินมั้ง
แต่เท่าที่ฟังดูพี่สาวเอิร์ธก็ไม่ได้อยากให้เอิร์ธกลับไปอยู่บ้านนะ
ก็คงอย่างนั้นแหละครับ พี่เขาคงกลัวว่าโลกใบนั้น จะฉุดให้ผมออกจากความฝันที่ผมอยากทำ
พี่สาวเอิร์ธนี่ก็แปลกนะ ตอนแรกมากระแนะกระแหนต่างๆนานา ตอนนี้มาเป็นนารีผู้เสียสละ โอ้ย งง